ยินดีด้วยกับทุกคู่คู่ เอาจริงๆนะ
<laughs> ทุกคู่คู่
ใครใครใครจะมาว่าฟอร์ดเป็นยังไงก็ช่างฟอร์ดไม่สนใจหรอก
อ่า ถ้าเขาบอกว่าโอ๊ยทำไมไม่หน้าตาก็ดีทำไมไม่ไปหาแฟนผู้หญิงมาชอบกระเทยทำไมจะบอกเขาว่าไง
ทำไมอ่ะไม่ได้หรอ
<laughs> จะตอบเขาว่าไง
ก็ชอบอ่ะ
ฮะ
ก็ชอบ
ก็ชอบ <laughs> แล้วก็ที่ตัวเองเคยบอกกับเขาว่าที่ตัวเองแบบเสียใจเพราะว่าคนที่เอ่อบูลลี่เราส่วนใหญ่คือใครนะ
อืมก็เป็น แอล จี บี ที เขาอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
<laughs> โหดร้ายนะ
อืม
โลกมันโหดร้ายนะคือแทนที่แบบ
ใช่เหมือนเขายัง
คนที่แบบเออควรจะแบบ
เขาเหมือนเขาจะสนับสนุนกันเองเนาะแต่เขาแบบมาบูมามาแบบอันนี้กันเอง
เออ บูลลี่ แอล จีบี
ใช่
ที คิว ด้วยกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออยากให้ support กันมากกว่าแทนที่จะแบบ
ใช่ เนี่ยแล้วใครแล้วใครจะรับได้อะถ้าเรายังรับกันเองไม่ได้ เนี่ยพูดไว้นะ ไม่อยากซึ้งเลย ไม่ไม่ได้เป็นคนซึ้งอ่ะปกติเป็นคนร่าเริงฝันเห็นนะฝันเห็นที่พี่พี่ตูนหรือเปล่าที่เขาออกจากรายการอะไรนะ
<laughs> อืม
รายการอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ที่เขาเห็นเขาบอกว่าออกแบบจากรายการเพราะว่าแบบเหมือนโดนกระแสลบๆอ่ะ
อืม
แล้วเขาทนไม่ไหวอ่ะฟอร์ดก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าฟอร์ดไปอ่านกระแสลบๆแล้วฟอร์ดมาทำให้ตัวเองคิดมากอ่ะฟอร์ดก็คงเครียดเนาะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออถ้าด่ามาก็ไม่เป็นไร
แล้วทุกวันนี้ตัวเองทำไงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ถ้าเจอนะมันก็แบบมันก็จะซีเรียสเหมือนกันนะแต่ว่าแต่ว่าจะแบบให้มันจบแค่วันเดียววันต่อไปก็คือต้องพอแล้วทิ้งไปเลยถ้ามันเครียดก็ให้มันเครียดแค่วันนั้นเลย
อืม แล้วก็มีไหมมีแบบว่าเวลาเวลาเวลาเจอแบบนี้แล้วแล้วรู้สึกว่า
มีฟอร์ดก็เจอ ฟอร์ดก็ fail นะ
ไม่ ไม่อยากรักพี่แพรรี่แล้วแบบเนี้ย
ก็มีความรู้สึกแบบนั้นขึ้นครั้งหนึ่งหลายก็หลายอยู่นะตอนช่วงนั้น
เหรอแล้วตอนนี้อะ
แต่ฟอร์ดก็บอกพี่นะว่าฟอร์ดรู้สึกแบบนั้น
แล้วตอนนี้อะ
ตอนนี้ก็คือแบบโอเคแล้ว
โอเคแล้วคือ
ปรับตัวแล้วดีแล้ว
ดีแล้วยังไง
อย่างนี้เลย
<laughs> เหรอ
ใช่ตอนนั้นก็รู้สึกโอ้กดดันมากเลยไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะผ่านมาได้อะ
น่ารักนะคะคลิปนี้น่ารัก
จริงอ่ะ
อืมโดนเยอะมากเลย
แล้วตอนนี้อะใช้วิธีคิดยังไงอ่ะ
ฟอเคยไปเจอคนที่โดนอ่ะฟอโอ้สงสารเขามากเลยนะ ทำไมเขาถึงแบบเออทำไมเขาถึงต้องไปสนใจ มันมันสามารถทำให้คนคนหนึ่งแบบเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไปเลยอะจากคนที่เป็นตัวของตัวเองอะ
อืม
จนเขาต้องแบบมาเออต้องทำตาม สังคมอะตามที่เขาต้องการอะ โอ้ยพูดแล้วจะร้องไห้
แล้วแล้วเรารักกันนี่คือเราทำตามสังคมหรือเราทำตามใจใจเรา
ทำตามใจสิ
อ่ะแพรรี่เอาภูมิฉันเอาฟอร์ดแล้วมึงคิดว่าฟอร์ดมันจะเอามึงปะล่ะ มึงคิดว่าฟอร์ดมันจะเอามึงเหรอมึงก็ต้องปะล่ะ มันไม่ได้ชอบสภาพแบบมึงมันชอบสภาพแบบกูบางทีมึงก็ต้องยุ่งกับความเป็นจริง มันก็ไม่เอามึงอีกแหละ มึงไม่สวยเท่ากูมันจะไปเอามึงได้ไง
พี่แพรรี่ปั้นช่องไอ้ไอ้อจอให้หน่อยดิ
มึงก็ต้องตื่นก่อนสเปคมันคือกูนี้ไม่ใช่มึง สวยแค่ไหนมันก็ไม่เอามึงหรอก
พี่แพรรี่
จบ
มอร์นิ่งค่ะมอร์นิ่งค่ะ
เบาเบา
พูดอีกกี่พี่ปวดไม่แน่ใจ
พวกมัน พวกมันก็ไม่ตื่น เออ จบ
จบค่ะ
คิดยังไงกับการที่ แอล จี บี ที คิว คิดยังไงกับการที่เรารักกัน
คิดยังไงเหรอครับ มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นเรื่องแบบเปิดกว้างแล้วอ่ะ ผมไม่ได้คิดอะไรเลย ยินดีด้วยกับทุกคู่คู่ เอาจริงๆนะ
ทุกคู่คู่
ใครใครใครจะมาว่าฟอร์ดเป็นยังไงก็ช่างฟอร์ดไม่สนใจหรอก
เออ แต่เขาบอกว่าโอ๊ยทำไมไม่หน้าตาก็ดีทำไมไม่ไปหาแฟนผู้หญิงมาชอบกระเทยทำไมจะบอกเขาว่าไง
ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอ
น่ารัก
จะตอบเขาว่าไง
ก็ชอบอ่ะ
ฮะ
ก็ชอบ
ก็ชอบ แล้วก็ที่ตัวเองเคยบอกกับเขาว่าที่ตัวเองแบบเสียใจเพราะว่าคนที่เอ่อบูลลี่เราส่วนใหญ่คือใครนะ
อืม ก็เป็น แอล จี บี ที เขาอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
โหดร้ายนะ
อืม
โลกมันโหดร้ายนะคือแทนที่แบบ
ใช่ เหมือนเขายัง
คนที่แบบเออควรจะแบบ
เขาเหมือนเขาจะสนับสนุนกันเองเนาะ แต่เขาแบบมาบูมามาแบบอันนี้กันเอง
เออ บูลลี่ แอล จีบี
ใช่
ที คิว ด้วยกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออยากให้ support กันมากกว่าแทนที่จะแบบ
ใช่ เนี่ยแล้วใครแล้วใครจะรับได้อะถ้าเรายังรับกันเองไม่ได้ เนี่ยพูดไว้นะ ไม่อยากซึ้งเลย ไม่แม่เป็นคนซึ้งอ่ะ ปกติเป็นคนร่าเริงฝันเห็นนะฝันเห็นที่พี่พี่ตูนหรือเปล่าที่เขาออกจากรายการอะไรนะ
อืม
รายการอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ที่เขาเห็นเขาบอกว่าออกแบบจากรายการเพราะว่าแบบเหมือนโดนกระแสลบๆอ่ะ
อืม
แล้วเขาทนไม่ไหวอ่ะฟอร์ดก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าฟอร์ดไปอ่านกระแสลบๆแล้วฟอร์ดมาทำให้ตัวเองคิดมากอ่ะฟอร์ดก็คงเครียดเนาะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออถ้าด่ามาก็ไม่เป็นไร
แล้วทุกวันนี้ตัวเองทำไงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ถ้าเจอนะมันก็แบบมันก็จะซีเรียสเหมือนกันนะแต่ว่าแต่ว่าจะแบบให้มันจบแค่วันเดียววันต่อไปก็คือต้องพอแล้วทิ้งไปเลยถ้ามันเครียดก็ให้มันเครียดแค่วันนั้นเลย
อืม แล้วก็มีไหมมีแบบว่าเวลาเวลาเวลาเจอแบบนี้แล้วแล้วรู้สึกว่า
มีฟอร์ดก็เจอ ฟอร์ดก็ fail นะ
ไม่ ไม่อยากรักพี่แพรรี่แล้วแบบเนี้ย
ก็มีความรู้สึกแบบนั้นขึ้นครั้งหนึ่งหลายก็หลายอยู่นะตอนช่วงนั้น
เหรอแล้วตอนนี้อ่ะ
แต่ฟอร์ดก็บอกพี่นะว่าฟอร์ดรู้สึกแบบนั้น
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็คือแบบโอเคแล้ว
โอเคแล้วคือ
ปรับตัวแล้วดีแล้ว
ดีแล้วยังไง
อย่างนี้เลย
เหรอ
ใช่ตอนนั้นก็รู้สึก
น่ารักนะคะ
โอ้กดดัน